アレキサンダー・アーノルドからメッシ。さあ左サイドへ。
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly, uh.
เอาละครับสวัสดีเราผู้เล่น eFootball สองพันยี่สิบสี่ ทุกท่านเลยนะครับ และคลิปนี้ก็จะพบกับนักเตะจาก Player of the Week นะ Zinchenko ครับ อาจจะรีวิวช้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นไรหรอกนะ และร่างนี้นะครับก็มาจากทีมชาติยูเครนเนาะเจออังกฤษแล้วก็ยิงได้หนึ่งลูกนะครับมีสไตล์เป็น box to box ครับ เล่นกองกลางได้กลางรับได้นะครับ ปีกซ้ายก็ได้แบ็กซ้ายก็ได้นะครับ เล่นได้สี่ตำแหน่งนะเอาละครับเดี๋ยวไปดูที่การใช้เท้าก่อนนะครับ เท้าหลักเนี่ยเป็นเท้าซ้ายแต่ขวาใช้ได้แค่ปานกลางเท่านั้นนะ แล้วก็การใช้เท้าขวาเนี่ยถ้าเป็นไปได้เขาจะไม่ใช้เท้าขวาเลยนะครับ พอเป็น underwhelming ไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็การป้องกันอาการบาดเจ็บก็จะเป็น low นะ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นเรื่องของสกิลติดตัวนะ ก็จะมี Sensor Face นะครับมี Soft Control มี First Time Shot One Touch Pass Wicked Pass นะครับอ่า Pinpoint Cross ก็มี Low Protect Pass อ่า Interception สกิลกัปตันก็มีนะครับ แล้วก็สกิลสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Fighting Spirit นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ stat ของเขานะครับ ตอนเราเอาเข้าทีมเรียบร้อยแล้วนะ ดูจาก stat โดยรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นตัว box to box ขนาดแท้เลยนะครับ การหาช่องเนี่ยที่สูงถึง เจ็ดสิบเก้า ควบคุมบอล เก้าสิบห้า เลี้ยงบอล แปดสิบเก้า ครอบครองบอล แปดสิบห้า นะครับ ส่งสั้น เก้าสิบสอง ส่งยาว แปดสิบเจ็ด จบสกอร์ หกสิบเก้า โหม่งบอล เจ็ดสิบ เล่นลูกตั้งเตะ เจ็ดสิบเจ็ด ปั่นโค้ง แปดสิบสี่ สปีด อ่า top speed นะครับ แปดสิบ สปีดต้น แปดสิบสี่ kick power แปดสิบสี่ jump เจ็ดสิบห้า ความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบห้า balance แปดสิบหก stamina แปดสิบแปด นะครับ แล้วก็มาในเรื่องของการป้องกันเนี่ย การรับรู้เกมรับ การยืนตำแหน่งเกมรับเนี่ย แปดสิบ การใช้เท้าสกัด แปดสิบห้า อ่า เข้าปะทะ แปดสิบสี่ ดุดัน แปดสิบสี่ นะครับ stat โดยรวมทั้งหมดนะครับ ถือว่าเข้าขั้นดีเลยนะ แต่ที่เป็นจุดเด่นจริงๆเนี่ยก็คงเป็นการเลี้ยงบอลแล้วก็การจ่ายบอลนะครับ เอาละครับ และเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกไปนะพลังของเขาเนี่ยสูงสุดอยู่ที่เก้าสิบเจ็ด
天候の確認です。えー、現地の天気は晴れていますね。
นะครับพลังธรรมดาเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบสี่
両陣営好条件の中、今日のゲームを迎えています。
นะ และในแผนการเล่นของผมเนี่ยผมเอาเขาไปยืน แอล เอ็ม เอฟ นะครับ
このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
ส่วนตัวผมมองว่ากลางรับที่ stat แบบมันค่อนข้างปานกลางเงี้ย ผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าเขาสกัดไม่ขาดไง
どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。
ผมชอบตัวที่สกัดขาดขาดมากกว่านะในกลางรับนะ
まず前半見ていきましょう。
ยิงไกลได้ดีจ่ายได้ดีอะไรเงี้ย Zinchenko อ่ะเขาเล่นกลาง
チョンブク現代モータース対ここから打った。
ถามว่าเล่นกลางรับได้ไหมเล่นได้ครับผมเคยลองมาแล้ว อ่าค่อนข้างเล่นดีด้วย แต่ว่าบางจังหวะก็อาจจะสกัดไม่ขาดไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องนะครับ Zinchenko เนี่ยยอมรับว่า stat อ่าในการเล่นลูกกลางอากาศเขาดีนะ เจ็ดสิบห้า เลยความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบห้า แล้วก็โหม่งบอล เจ็ดสิบ นะครับ แต่พอได้ลองเอาไปเล่นจริงๆนะครับเขาโหม่งไม่ค่อยชนะเท่าไหร่นะ นั่นเป็นเพราะว่าส่วนสูงเนี่ยค่อนข้างแบบเขาค่อนข้างตัวเล็กไงก็เลยแบบเวลาเล่นลูกกลางอากาศเนี่ยมันจะเสียเปรียบนิดนึง แต่ปัญหาที่ผมพูดไปมันจะหมดไปครับเมื่อผมเอาไปยืน แอล เอ็ม เอฟ ครับ คอยเปิดบอลให้เพื่อนอ่าสไตล์คล้ายเดวิดแบ็คแฮมอย่างเงี้ยอื้อหือโหม่งไม่เข้า เออ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดเด่นนะครับ เปิดแม่นมาก เป็นตัวที่เปิดจากเท้าซ้ายริมเส้นมาเนี่ย เปิดค่อนข้างแม่นเลยใน patch ใหม่ทั้งๆที่อ่าการเปิดโหม่งเนี่ยมันโดน nerf นะครับอ่ะแล้วจังหวะนี้ก็เปิดอีกแล้วครับ โล่งๆอย่างนี้ เออ what เฮ็ดยังอ่ะ <laughs> ทำอะไรวะ ดีเหรอ โอ้โหแล้วเขาไม่ให้ดูด้วย แล้วก็มาในเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่มีความคล่องตัวเกินคาดเลยนะ อ่า การควบคุมบอลดี การเลี้ยงบอลดีนะครับ มีความไวนิดนึง อ่า เปิดอีกแล้ว อุ้ยติดว่ะ <laughs> อ่า แต่จังหวะนี้คาร์ลอสยังได้อยู่ครับ อ่า คาร์ลอสเปิดไป อุ้ยโอโรน่าทกออกมาครับ โอนาน่าฮะ แล้วก็ไหลกาดยิงไกลเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ อื้อหือ หนึ่งศูนย์ อ่า และส่วนในเรื่องของความเร็วนะครับ เขาไม่ได้ตัวที่จี๊ดจ๊าด แต่เขาก็ไม่ได้อืด ถือว่าโอเคเลยในระดับหนึ่ง เวลาเล่นสวนกลับเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับ เล่นได้อยู่ครับ อ่า จังหวะนี้ยังไงเปิดด้วยซ้ายโค้งๆโหม่งออกอีกแล้วครับลาอู แล้วก็สไตล์เดิมของ Zinchenko เนี่ยเขาจะเป็น full back punisher ใช่ไหม เป็นสไตล์ที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ เพราะว่า full back punisher เนี่ยมันเติมมาเป็นเหมือนกองหน้า แต่ถ้าเราเล่นพลาดปุ๊บ แล้วเขาสวนมาเท่ากับมันรั่ว เพราะว่าตัวรุกของเราอ่ะมันไปหมดแล้วอ่ะ แบ็คเราก็ไป เท่ากับเราเหลือกองหลังแค่ไม่กี่ตัว มันอาจจะเป็นการเสียประตูได้ไง แต่พอเป็น box to box อะล่าง box to box ผมรู้สึกว่าผมชอบเล่นแกมาโดยทันทีครับ อ่าแล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับ แย่งกลับมาได้ครับ ในที่สุดเนี่ยก็เปิดเข้าหัวเพื่อนสักทีนะครับ ได้ลูกโหม่งสักที อ่าลูกปนิตลอย แทงทะลุช่องไป แล้วก็วิ่งยาวๆครับ อื้อหือเขาสไลด์พลาดก็โดนนะครับ อย่างนี้ เปิดโค้งๆเรียบร้อยคามาดาซังครับ อื้อหือ กำลังจะรีวิวคามาดาอยู่พอดีครับ เป็นกองกลางที่ จะเรียกว่าเป็นกองกลางสายแบบสายทำประตู <laughs> แล้วก็เรื่องของการจบสกอร์นะครับ เป็นตัว box to box เนี่ยยังไงก็ได้เข้าถึงกรอบเขตโทษอยู่แล้ว อ่า จบดีครับ ถือว่าดีเลยไม่ได้แย่เลยนะ จบสกอร์อยู่ที่ หกสิบเก้า ใช่ไหม แต่พอเราเอาไปเล่นเนี่ย มันก็มีหัวตั้งบ้างอะไรบ้างนะครับ มันก็บวกขึ้นไปอีกอ่ะ แล้วก็จบสกอร์ได้บ่อยนะ ถือว่าจบสกอร์ได้โอเคเลยในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมก็ทำประตูจาก Zinchenko ได้บ่อยเหมือนกัน อ่า แล้วก็ก่อนจบคลิปครับ มาดูจังหวะจบสกอร์สวยๆของ Zinchenko ซังสักหน่อยครับ อันนี้คามาดาซังจ่ายมา อื้อหือ คามาดามันสุดยอด จริง ได้กดได้มาจากเพจอิตาลีนะ ผมรู้สึกว่ามันโคตรคุ้มเลย อ่า เขาต่อบอลพลาดครับ แล้วยังไง ซ้ายคมๆนี่จบสกอร์เจ็ดสิบจริงไหมเนี่ย หกสิบเก้าจริงไหมเนี่ยฮะ จบสกอร์ได้บ่อยครับ ถือว่าทำประตูได้บ่อยมากๆเลยนะ เอาละครับ และเท่าที่ผมเล่นมาทั้งหมดเนี่ยก็จะปีประมาณนี้ครับ ตำแหน่งที่แนะนำนะครับให้เล่นเนี่ยกองกลางครับ กองกลางกับ แอล เอ็ม เอฟ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ส่วนตำแหน่งในของ ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยถามว่าถ้าเราไม่มีกลางรับจริงๆมาเล่นเนี่ย เอาเขาไปเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับ แต่ว่าสู้เราเอาตัวที่มีเกมรับแน่นๆเนี่ยมายืนแทนดีกว่า อ่า จุดเด่นของ Zinchenko เนี่ยเขาจะเป็นเรื่องการจ่ายบอลไง เอาไปยืนริมเส้นหรือไม่ก็กองกลางเป็น ซี เอ็ม เอฟ คอยจ่ายบอลให้เพื่อนเนี่ยโอเคสุดแล้วครับ เอาละครับ แล้วผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูกับผมจนจบนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด sub ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ